ชื่อกรีคำนิยม นามภาคของนันทวันน้อยนะครับ
ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
นะครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ ย่างเข้า66แล้วครับ
อ๋อย่างเข้า66ครับ
ในการทำงานก็ผ่านเกี่ยวกับการด้านงานการพากย์ ตอนนั้นดูเหมือนว่าผมจะเริ่มเมื่อตอนอายุ20กว่าๆนี่นะครับเพราะว่าจำได้ว่า ช่วงนั้น ผมต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วผมก็ยังติดการพากย์อยู่ ก็ต้องไปขอเขา บอกว่าช่วยเหลือหน่อยทางทหารเขาก็บอกว่า ได้ ผมก็ออกมาพากย์หนังอีกต่อไป ตอนนั้นก็เดินโรงนะครับ เดินไปทุกตำบลทุกอำเภอตำบลไม่มีโรง
ครับ
<coughs> มันจะมีที่อำเภอ และก็จังหวัด ผมก็ได้รับความเมตตาจากนายซัมเจีย
อ๋อสายซัมเจียเลยเหรอ
คล้ายๆที่ผมเคารพเขาเหมือนพ่อ แกพยายามช่วยเหลือผมมาตลอด นายซัมเจียนี่เรา เสียบูอะไรอย่างนี้ครับ ที่ อีสานภาพยนตร์ซึ่งเกิด ก็
เดี๋ยวพี่
สายนี้เขาก็มีแม่เหล็กอยู่ตัวหนึ่งก็คือโคจนาถครับในการทำงานนะครับ ผมก็คอยฟังรุ่นพี่ๆเขาพากย์กันยังไงบ้างในช่วงนั้น ผมพยายามคอยติดตามตลอดไม่ว่าจะเป็น โคจนาถนันทวัน วิมานพรสกุลชัยเบญจชัย รุ่นอาวุโสทั้งนั้นแหละครับที่กล่าวมา ก็คอยติดตามดู ลีลา ดูการพูดจา ดูจังหวะการแสดงของตัวละครว่าเขาจะทำยังไง จนกระทั่ง มันฝังหัวผมแล้วแหละตอนนั้นน่ะ จนแทบไม่อยากจะเรียนหนังสือเลยตอนนั้นน่ะ
ครับ
ก็ เอาง่ายๆว่าไม่เรียนเลย <laughs> ไปกับเขาเลย
ครับ
ทีนี้ก็ เริ่ม สนุกสนานครับกับงานชิ้นนี้ สนุกมากๆมันทำให้เรา มีชีวิตที่แบบว่าทั้งสนุก ทั้งตื่นเต้น ทั้งมีความหวัง คนรู้จักเราเยอะๆจนกระทั่งพากย์หนังที่โรงนะครับเข้าตามโรงต่างๆก็ได้รับแรงใจ จากประชาชนจากท่านผู้ชมพอสมควร
ครับ
โรงใหญ่4จังหวัดนี่ถ้า ใครสามารถไต่ระดับขึ้นได้ก็ถือว่าเป็น นักพากย์ที่อยู่ในเกรด A ว่างั้นเถอะ มันก็จะมี โคราช อุบล ขอนแก่น อุดร
ครับ
แต่ละโรงในจังหวัด4จังหวัดนี่ ถ้าใครอาหารขึ้นภาคได้เนี่ย ค่าตัวจะดีดขึ้น ได้รับการรับรองที่มั่นคงจากทางโรงภาพยนตร์นะครับเขาเชื่อถือ ทีนี้พอนักพากย์ใหญ่ถือว่าเป็นนักพากย์ใหญ่รุ่นพี่นะ เขาก็ เราก็ไปรับต่อเขามา เดินตามอำเภอ การเดินแต่ละครั้งต้องใช้เวลา เกือบร่วม ประมาณเรื่องหนึ่งนะครับหนึ่งเรื่อง จะใช้เวลาการทำงานประมาณเกือบ2 เดือนน่ะผมจำได้ก็2 เดือน อยู่อย่างนั้นแหละ พากไปจนกระทั่ง ใหม่ๆดูบท พอ 3-4 วัน 5 วันก็เริ่มไม่ดูบทแล้ว
ไม่ดูบทละ
ใช้สมองแล้วใช้ความจำ หาเทคนิคหาลูกเล่นผสมผส เข้าไปให้ตัวละครมันสนุกสนานขึ้น จนกระทั่งถึงทีผมบ้างทีนี้ มีครั้งหนึ่ง ไม่รู้ไปถูกใจโรงเขายังไงครับที่ขอนแก่น
ชื่อโรงอะไรครับ
โรงหนังขอนแก่นนะครับที่โรง
ขอนแก่น
บันเทิงจิต
ครับ
เจ้าของโรงเขาชอบผมมาก เขารักผม ชอบลีลาสไตล์ผมเขาเลยทำหนังสือไปถึงเจ้าของสาย บอกว่าเด็กคนนี้น่าสนใจนะ ช่วยดูแลมันหน่อยเท่านั้นแหละครับ ผมก็ได้รับหนังใหม่ๆต้องไปซ้อมที่สำนักงานที่บริษัท และออกเดินสายครั้งแรก เปิดตัว คือไม่ต้องรับหนังจากใครเลยรับสดๆจากบริษัทเลย พอรับค่าใช้จ่ายเดินทางทุกครั้งนะครับ พอเรารับภาคหนัง รับฟิล์ม ซ้อมเรียบร้อย ก็จะมาเบิก เขาก็จะมีจ่ายค่าเดินทาง
มีเลี้ยงเดินทาง
มีค่าเดินทางให้ ตอนนั้น600ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
ไปได้ทั่วนะทั่วภาคอีสานนะ
ครับ
โดยมาก ก็ พอรับหนังปั๊บก็ไปเลย สตาร์ทโรงใหญ่ซะด้วยทีนี้
ครับ
โอ้โหขาตัวนี่สั่นเหงื่อตกพลักเลยแหละ
ตอนสตาร์ทโรงใหญ่ตอนนั้นใช้ชื่อภาค
มันเหมือนมันขลังอ่ะ
ชื่อ ครับแล้วชื่อภาคของตอนนั้นใช้ชื่อภาคอะไร
มันใหญ่ คนดูเยอะ ใช่ฮะ
ชื่อนักพากย์ใช้ชื่อว่าอะไรตอนนั้น
ชื่อนักพากย์
ครับ
นันทวัน
ตอน ใช้นันทวันเป็น
นันทวันน้อย
นันทวันน้อย
ตอนนั้นนันทวันใหญ่แกเสียแล้ว
ครับ
ผมมีลีลาสเต็ปคล้ายๆ แกน่ะผมชอบ
ครับ
ผมถือว่าเขาเป็นอาจารย์ผมเลยแหละ
ครับ
อาจารย์ที่ผมแอบฟังเขาตลอดผมชอบเขา
นันทวัน
ผมเป็นคนที่ ชอบพากย์หนังแบบ ตลกสนุกสนาน ไม่ชอบไม่ใช่เป็นคนซีเรียส ชอบให้ คนมาดูหนังสนุก หัวเราะ ร่าเริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะพากย์ได้อย่างเดียวเนาะโศกชีวิตอะไรก็ทำได้หมด
ครับทีนี้พอเปิดขึ้นโรงใหญ่ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
<laughs> ตอนนั้นก็ พอไปถึงโรงนี้นะครับโรงอัมพรเดลุกนี่ที่อุดร
ครับ อ๋อครับโรงหนังอภรครับ
โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมหัศจรรย์มากไปดูคัดเอาหน้าโรงตัวเอง โอ้โห ข่าวนี้ถึงตีค่าแล้วเว้ย
เรื่องนั้นชื่อเรื่องอะไรที่พากย์ตอนนั้นจำชื่อเรื่องได้ไหม
คนดูโอ้โหครับผม มารอซื้อบัตร
ชื่อเรื่องอะไร
มารอจองตั๋ว
จำชื่อหนังได้ไหมชื่อเรื่องอะไร
ไอ้หนุ่มดาบพเนจร
อ๋อไอ้หนุ่มดาบพเนจรนันทวันน้อยภาคอ๋อครับ
เป็นหนังจีน ผมก็บอก คิดในใจเอาแล้วไงกูเจอของแข็งแล้วเว้ย คือที่ว่าคำว่าของแข็งที่ผมพูดก็คือคำว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ คนมันเยอะผิดสายตาผิดสังเกต
ครับ
ผมก็เป็นนักพากย์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ใครๆไม่ค่อยยังไม่รู้จัก แต่พอเอ่ยว่านันทวันน้อยพากย์เขาก็อยากจะทดสอบว่ามันจะเหมือนอาจารย์มันไหม โอเค
ครับ
สตาร์ทโป๊ะเชะ ไล่กรอนนิดหน่อย
ต้นแบบ
ใส่ไตเติ้ล
อืม
ไม่ได้หลับได้นอนมา3 วันแล้วผมนั่งรถก็
เขียนกลอน
คิดไปด้วยเขียนไปด้วย ชมวิวเขียนกลอนไป จะผิดพลาดยังไงเอาไปก่อนละรอบแรกโอเคครับผ่านเสียงปรบมือ ไม่พอใจก็ศึกษาไปเรื่อยๆทีนี้ก็เริ่มมามอง
ครับ
หาตัวไหนที่เราจะเล่นกับมัน มันเป็น หนังที่ไม่ค่อยโด่งดัง
ครับ
มันเสือกทำเงินทีนี้ มันเลยเป็นเรื่องใหญ่เลย <laughs> ทีนี้ก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆไปโรงไหนเขาก็ต้อนรับดีคนดูก็เริ่ม ให้ความสนใจ เป็นที่รู้จักกันไปทั่วแล้วครับ
ครับ
ไปหมดเลย มัน17 จังหวัดตอนนั้นนะ โอ้ ไปเรื่อยๆก็ สนุกครับ จนกระทั่งบางทีนั่งรถนี่ไม่ต้องเสียตังค์เลยรถพวกรถบัสอ่ะ
เห็นหน้า
เขาไม่เอาตังค์ เพราะโชเฟอร์เขาไปดูผมพากย์ เขาชอบพอเขาเห็นกระเป๋าหนังของพี่หมูปั๊บ ไอ้หนุ่มดาบพเนจร เฮ้ยนักพากย์เหรอน้องครับเฮ้ย กระเป๋าขึ้นรถเลยไม่ต้องเก็บตังค์นะนี่เป็นอย่างนั้นอีก
<laughs>
มันเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่าง
ครับ
เผลอๆ3 ล้อนั่งนี่ยังไม่ต้องเสียตังค์เลยเขาดีใจที่ได้รู้จักกับเรา
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้จากพากย์หนังโรงนานไหมกว่าจะไม่พากย์
เกือบประมาณ คิดว่าประมาณ10 กว่าปีครับ
ส่วนใหญ่ถ้าประมาณ10 กว่าปีนั้นพากย์อยู่ที่โรงจังหวัดไหนเป็นหลักอะหรือไปตามหนังตามสายของสายหนัง
ครับตามสายตลอด
ครับแล้วที่สุรินทร์นี้เคยมาพากย์หนังโรงไหม
ช่วงหลัง
ครับไม่ช่วงที่เดินเป็นนักพากย์อยู่สายซัมเจียเนี่ยแล้วมาพากย์เคยเดินมาพากย์ที่สุรินทร์บ้างไหมครับ
มีครับ
ตอนนั้นโรงอะไรจำได้ไหม
ที่โรงสุรินทร์นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็มีโรงคาเท่
ภาคสุรินทร์อยู่ภาคโรงคาเท่
มันก็มี คาเท่ ศรีสยาม เพชรเกษม ศรีสุรินทร์
โอ้โหจะหมดทุกโรงเลยดิ
หมดทุกโรงเลยครับ
ครับ
เพราะว่าบางที สายใหม่เขาเกิดขึ้นแบบไกลลาดฟิล์ม
ครับสายไกลล่า
ไกลลาดฟิล์ม
สายซ้ำ
เราก็อยากไปอยู่นี่อยากพากย์หนังชอไป
ครับ
อยู่อ่ะก็ไปอยู่ไกลลาด
ครับ
ค่าตัวมันก็เพิ่มเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเขาก็ต้องการอยากจะได้ตัวเราเหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องกราบลาคุณพ่อไปขอรับใช้ทางสายนู้นหน่อย
ครับ
ผมอยากพากย์หนังชอมากเลย มันดีหนังชอบราเดอร์คนดูยุคนั้นมันติดนักพากย์
ครับ
มันไม่ใช่ชอบหนัง
อืม
มันติดนักพากย์ เพราะผมมาอยู่ตอนยุคหนัง16บวก35เหมือนหนังดอกดินน่ะเนาะ
อ๋อครับ
มันจะมี35ด้วยนะ
ครับ
โรงหนังต้องมี2เครื่อง ไอ้ผมก็ไปวาง background ให้เขา พอวาง background แต่หนัง35ยังไม่มีเสียงนะ
ครับ
ก็ต้อง กดแผ่นเสียง บางทีกดนี่โอ้ยจนนิ้วด้านเลยแหละ แผ่นเสียงมันเร็ว มันเร็วกว่าปากมันไม่ตรงปากตัวละคร
ครับ
ถ้าเป็น background เป็นเสียงปืนเสียงอะไรเราก็เป่าได้พิ้ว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 อะไรได้เราก็ทำได้เสียงฟันดาบฟันเดิบเราทำได้ แต่ไอตอน sync ใส่เสียงปากคนแบบ นักร้องร้องมิตรร้องเพลงอย่างเงี้ยตายแล้ว บางทีเสียงไปก่อนปากยังงับงับอยู่บนจอคนก็ด่า หลายครั้งที่ผมโดนเหมือนกันเอาไม่อยู่ครับมันไปเจอ
speed มันคนละ speed
มันไปเจอไอ้เขาเรียกอะไร ลืมมาแล้ว
speed มันปิกอัพ
แผ่นเสียง ปิกอัพ มีอยู่2ตัว
อืม
ตัวหนึ่งเอาไว้เป็นเสียงตัวฉากต่อไป ตัวนี้ก็ร้องเพลง โอ้โหกดมันซะจน โอ้โหเล็บจะหลุดเลยนะครับ
ครับ
อยากให้มันช้า แต่นิ้วมือคนกับพลังไฟฟ้าเนาะก็ไม่ไหวมันก็หมุนมอเตอร์
ครับ
มันก็บีบ 2 ครั้ง 3 ครั้งหาวิชาการให้มันช้า พอดีไปถามช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาก็บอกว่าต้องทำเลียดปรับไฟ ถ้ามันช้าเราก็เร่ง ถ้ามันเร็วเราก็ลดดีขึ้นหน่อยตัวเล็กๆก็ยังชั่วหน่อย
ครับ
นักพากย์ก็ ตอนนั้นก็ ดูเหมือนจะเป็น ลุงรังสีสุพรรณี สาธิตจุฬาลักษณ์ แล้วก็ ใครอีกเนาะ โอ้ หลายชุดอ่ะ
ครับ
เปิด background อยู่ประมาณ2 เรื่อง ก็เลยชักไม่ค่อยไหว อนาคตมันจะไม่ค่อยก้าวแล้วนะ มันจะจมเลยเนี่ยเขาไม่คิด อ่ะตัดสินใจออกภาควัดดวงเลยดีกว่า
ครับ
ก็จากวันนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น ด้วยประสบการณ์ มันไม่ค่อยมีคนสอนหรอกครับมันต้องใช้สมองตัวเองใช้ประสบการณ์ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในงานศิลปะส่วนตัว ไม่มีใครบังคับเรา ทำ ถ้าตัวนี้ คนดูไม่ชอบก็เปลี่ยน ถ้าคนดูเขาชอบสไตล์นี้เราก็ไปกับเขา ครับ แต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องจดจำไว้ก็คือ การพูดจาการใช้ภาษา ให้มันถูกต้อง ในการพากย์ อักขระมันต้องชัดเจน ตัวลูกเล่นลูกอะไรก็ต้องคอยระวัง อย่าให้มันมากเกินไปอย่าให้มันหยาบคาย ให้มันตลกเฮฮา บูก็บูไป พระเอกก็อยากพระเอกก็แบบเสียงมันแมนเรียบๆไป คนร้ายก็สมัย ลิโก้จังโก้มันก็ต้องโหดเนาะแล้วก็พูดไม่ค่อยเพราะไอ้พวก
อืม อืม
<laughs> หนังคาวบอยพวกเท็กซัส
อืม
หนังจังโก้ผมก็เคยพากย์ พวกหนังคาวบอยมอนโกมอริวูดจำได้ละ จังโก้ เจ้าสมิงลิงโก้ หนังตลกก็จะเป็นสารวัตรจุบ
อืม
นึกขึ้นมาได้เรื่อยๆพูดไปก็นึกมาเลยสารวัตรจุบ
ครับ
ที่เด่นสารวัตรจุบ อันนี้ก็เป็นหนังเบาสมอง พอระยะหลังมันก็มีหนังตัวหนึ่งขึ้นมาทำเงินมากเลยหนังเรื่องนี้ เอ๊ะทำไงจะได้พากย์ ชื่อหนังมันก็ ตลกดีนะ มันชื่อบอง พร้อมดับเบิลบองโอ้โห ใครพากเข้าไปในเสียงนอกเลยครับแหบแห้งเลย มันพูดไวมากเลยหนังฝรั่งเศส และตัวละครเก่งมากเลย เราจะใช้ยังไง มันพูดมาก ปล่อยมันพูดไปเราก็พูดน้อยๆตามมัน จับคำหน้าคำสุดท้ายมาประกบกันเข้าท่าไปได้แล้วผมคิดแล้ว ถ้าตัวละครพูดเร็ว ปล่อยเขาพูดไปปากงักๆไปแต่เราใช้จังหวะของเราดีๆอาปากพูดปิดปากเราก็หยุด <laughs> ต้องใช้วิชา ครับ ฤทธิจักรมังกรทอง ตะลุยค่ายรถถัง โซดมกอมมาล่า ไอ้หนุ่มดาบพเนจร คนคนคนเหลี่ยม คนคมคนเหลี่ยม ไลอันโอดิน เยอะครับแล้วก็จอบราเดอร์ก็จะมี พวก จอมดาบเจ้ายุทธจักร ไอ้หนุ่มมีดฟ้าลั่น ไอ้หนุ่มมีดฟ้าลั่น ค่าแห่งความรัก ค่าแห่งความรัก อะไรอีก แล้วก็พวกหนังพวกรักๆหวานๆพวกหนังหลินชิงเสีย
อืม
รักในม่านเมฆพวกนี้ รักในม่านเมฆ พิษรัก กลางแปลงช่วงนั้น ตอนนั้นก็ยังอยู่โรงนะ
เลยครับ
ตอนนั้นก็ยังทำหนังโรงพอดี มี ไปเจอที่ รุ่นพี่ๆเขาทำหนังเล่หนังอะไรเขาทำก็เลย คิดว่าช่วงนั้น ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ไปร่วมกับเพื่อนลงหุ้น
ครับ
ไปซื้อรถ ซื้ออุปกรณ์เขาเลยยกชุดเลยตอนนั้น รถ6 ล้อ เขาทำเบ็ดเสร็จแล้วนะรถคันนี้
ครับ
ขายได้เลย เขาขายให้ประมาณตอนนั้นมันดูเหมือนจะเป็นประมาณ 400,000 กว่าผมจำได้ ก็เลย อ่ะ ซื้อสักคันหนึ่งหุ้นกันมา ใครมีเท่าไหร่ก็ลงมา ผมจะเป็นตัวช่วย ที่จะออกไปภาคตามบ้านนอก ตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อเชิดชูให้หน่วยมันมีชื่อเสียงขึ้น
ครับ
พอวันไหนผมว่าง สมัยก่อนก็ไม่มีโทรศัพท์เนาะ มันไม่มีเงี้ยมันมีแต่อย่างเงี้ยต้องไปไปรษณีย์
อืม
ก็โทรมาบอกเพื่อน ส่งโทรเลขเอ้ยวันที่15นะ15 16 17นี่ข้าว่างเว้ยเดี๋ยวจะลงมาช่วยพากย์ เขาก็เริ่มรับงาน ตามบ้านนอกหลวงพ่ออะไรก็ไอ้นักพากย์ไอ้ตัวเล็กๆน่ะมันอยู่ไหม เขาบอกมาวันที่15 16 17เอามาฉายเอามันมาพากย์ให้ฟังหน่อยนะ ชาวบ้านเขาก็ชอบ
ครับ
พอเสร็จธุระเราก็กลับไปทำงาน พวกหน่วยหนังที่เล่ ไปต่างๆนี่ก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนเข้าไป
ครับ
ผมก็ช่วยไปดูหนังที่กรุงเทพ หนังเรื่องอะไรดีๆก็ จดหมายมาบอกเขา แล้วไปซื้อบ้าง
ครับ
ซื้อแถว หลังเฉลิมกรุงบ้าง
ครับ
ซื้อหนังมา เอาไว้ฉายเราชอบเรื่องอะไรเราก็ไปเดินดูว่างๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ถามเขาว่าเท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่เราก็ซื้อ ตอนนั้นก็แพงมากเลยนะหนังอ่ะ มีแต่หมื่นขึ้น <laughs> มีแต่ราคาหมื่นขึ้นถือว่าแพงที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
ถ้า50,000ในสุดยอดของหนัง ถ้าเป็นสมัยนี้คุณเลยไม่ได้หรอก